สวัสดีค่ะ FC ผู้น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้จะทำหมูแดดเดียวนะคะ FC ผู้น่ารักที่อยู่ประเทศ ต่างประเทศ ประเทศไทยประเทศเพื่อนบ้านและทุกประเทศนะคะ วันนี้จะทำหมูแดดเดียว ค่ะ มือก็ล้างแล้วนะคะ เราก็มาหมัก แอดก็หมักเสร็จแล้ว เราก็จะมาตากนะคะ แอดก็จะตาก ค่ะ มาตากหมูแดดเดียวกันนะคะ วันนี้คงจะแดดหรอก กินกับตำถั่ว ทอดกรอบๆหอมๆ เนื้อหมู2 โล หมูแดดเดียว ทอดย่างใส่ไม้ หีบ ไม้หีบไม้ไผ่ ย่างใส่เตาถ่าน หอมอร่อย แล้วก็ตำถั่ว ตำถั่ว ตำแตง นกร้องเสียงเพราะจังเลย นกกระจิบกระจาบ อยู่กับนก ปีใหม่ไปเที่ยวกันเนาะ FC ไปเที่ยวไหนเนาะ มีที่เที่ยวกันหรือยังเนาะ หรือกลับบ้าน ไปหาคุณพ่อคุณแม่ พ่อแม่แอดก็เสีย แม่เสียตั้งแต่พ.ศ. 2545 พ่อก็มาเสียพ.ศ. 2552 พี่น้องก็เหลืออยู่3 คน เสียไป2 คน ชีวิต ไม่แน่นอน ทุกอย่างไม่มีอะไรแน่นอน แม้แต่ลิ้นยังกัดเลย พูดอะไรผิดก็ขออภัยนะคะ FC ผู้น่ารัก แอดก็อยากกลับบ้านอยู่ แต่เบื่อรถติด กว่าจะถึงก็500กว่ากิโล ไม่ได้ไปหลายปีแล้ว คิดถึง คิดถึง แป๊บเดียวก็แห้ง แดดกำลังออก แดด แดด พักนี้อยู่ที่กทมนี่อากาศดีอยู่ตอนเย็น ตอนเย็น เย็น ตอนกลางวันก็ร้อน เสร็จแล้ว หมูแดดเดียว แวะมาทานด้วยกันนะคะ FC ผู้น่ารักทุกท่าน อยู่ใกล้อยู่ไกลแวะเข้ามา เดี๋ยวตำถั่วรอนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดใบมะกรูดให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณ FC ผู้น่ารักทุกท่าน เป็นกำลังใจ ให้ด้วยนะคะ ดันดันดันให้ถึงพันเร็วๆ อดทนดูเอาไม่น่าดูก็ดูไปนะคะ ค่ะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ